รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lunch Break กับผมยอดตันติอนุนานนท์ครับ วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของผมเป็นนายแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านความงามและผิวพรรณครับ เป็นเจ้าของคลินิกที่ชื่อว่าดรโทนี่ คนคนนั้นเป็นใครไม่ได้ครับ นอกจากนายแพทย์วรพลสุขีวัฒนา วันนี้ครับผมนัดคุณวรพลที่ร้าน Number Nine Grill เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันครับ เพราะความงามคือศิลปะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง การที่เราหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นในปัจจุบันเป็นสิ่งแทบจะปกติไปแล้วครับ ยังช่วยเปิดช่องทางและโอกาสในการทำงานมากขึ้น การศัลยกรรมในปัจจุบันถือว่าเป็นการเจริญเติบโตทางธุรกิจอย่างมาก วันนี้ครับเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณหมอต้อง ถึงธุรกิจความสวยความงามและความนิยมในการศัลยกรรมในปัจจุบันครับ ขอต้อนรับคุณหมอวรพลสุขีวัฒนาเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Lunch Break นะครับ
ครับ
คุณหมอต้อง เดี๋ยวยังไงขออนุญาตเรียกคุณหมอต้องจะได้สบายๆ
ใช่ครับ ได้เลยครับ
นะครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าทำไมคุณหมอถึงเลือกร้านอาหารร้านนี้
ร้านนี้เนี่ยพอดีเอ่อคนไข้อะครับคนไข้ผมเนี่ยสนิทกันแล้วก็คนไข้เนี่ยแนะนำว่าเออร้านเนี้ยอร่อยแล้วก็
อ่า อืม
เอ่อเป็นพี่บุ๋มเนี่ยเขาก็เลยเอ่อทำบัญชีให้กับร้านนี้ด้วยครับแล้วก็เอ่อสนิทกับร้านนี้มานานแล้วก็ร้านเนี้ยอร่อยมากแล้วก็ร้าน
ครับ แสดงว่ามาทานบ่อย
มาทานบ่อยความจริงอ่าเชฟก็คือพี่พอลเนี่ยเขาเป็นเชฟอยู่ที่อเมริกามา
ครับ
ยี่สิบสามสิบ
อืม
ปีครับแล้วก่อนที่จะมา
อืม
settle down ที่เมืองไทย
นี่ผม ผมเห็นเนี่ยไอชีตตรงนี้เห็นบอกว่า โอ้โห เปิดตั้งหลายสาขาที่นิวยอร์ก แล้วก็
ใช่ครับ
รู้สึกว่าร้านนี้จะเป็นอะไรร้านที่เก้าใช่ไหมฮะ
เป็นร้านที่เก้าก็เลยชื่อ Number Nine Grill
อ๋อ โอเค
ครับ
ทีนี้อยากจะขออนุญาตเรียนถามคุณหมอเรื่องของประวัติส่วนตัว ได้ข่าวว่าจบจากที่สงขลานครินทร์
ใช่ครับจบมัธยมที่กรุงเทพคริสเตียนครับแล้วก็เรียนแพทย์ที่สงขลานครินทร์ครับ
ครับ อืม
แล้วก็ไปเรียนต่อแพทย์ผิวหนังที่มหามหาวิทยาลัยบอสตันกับที่ฮาร์วาร์ดครับ
เออ โอ
แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยครับแล้วก็ทำงานเปิดคลินิก
้ อืม อะไรอะไรเป็นการจุดประกายให้อยากมีคลินิกเสริมความงามเป็นของตัวเอง
คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าตอน ตอนเรียนแล้วก็กลับมาเนี่ยยังไม่ได้เปิดคลินิกครับก็คือเป็นแพทย์ผิวหนังอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
บี เอ็น เอช ที่
อ๋อครับ
ซอยคอนแวนต์กับ
อืม
เปาโลเมโมเรียลที่พหลโยธินซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่ตอนเช้าช่วงเช้าก่อนที่จะมาคลินิกอะครับแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้เป็นแพทย์ที่ปรึกษาให้กับบริษัท
อืม
Allergan
อืม
ครับคือบริษัทนี้เขาจะนำเข้าโบท็อกแล้วก็ฟิลเลอร์ Juvederm คือเป็นตัว original ครับก็ได้เข้าไปทำแล้วก็คลุกคลีกับคุณหมอเก่งๆหลายท่านก็คือโบท็อกกับฟิลเลอร์เนี่ยเป็นยาที่ต้องอาศัยเทคนิคในการฉีดครับก็เลยได้เทคนิคดีๆจากคุณหมอทั้งในระดับโลกนะครับแล้วก็ในประเทศไทยที่เป็น
อืม อืม อืม
Key Opinion Leader Key Injector ครับก็ได้คลุกคลีแล้วก็รู้จักแล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าการฉีดพวกนี้มันเป็น
อืม
learning curve อะครับเราก็เรียนรู้ได้เร็วพอเรารู้ปุ๊บเนี่ยอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งเนี่ยเราก็มีประสบการณ์ครับเราก็เลยออกมาคิดว่า
ครับ อืม
มองเห็นช่องทางที่จะทำธุรกิจได้ครับแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเอง
อืม คุณหมอเป็นอยู่ที่ บี เอ็น เอช ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็มีคลินิกของตัวเองสองสาขาใช่ไหมฮะที่ที่ที่ไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ที่ The Crystal เลียบด่วนรามอินทราแล้วก็ที่ทองหล่อซอยสิบหกตรงข้าม
อืม ครับ
J Avenue อะครับ
ทำงานวันละกี่ อาทิตย์ละกี่วัน
ทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวันครับถ้ามีแปด
เจ็ดเลย
ทำสงสัยต้องบอกว่าทำแปดวันเพราะว่า
คือคือ enjoy enjoy มากแล้วก็หรือว่าลูกค้าเยอะมากเลยคือ
ลูกค้าเยอะครับแล้วก็ต้องทำส่วนของบริหารด้วยครับก็เลยทำให้ต้องทำงานเยอะคือตอนเช้าเนี่ยอยู่โรงพยาบาลแปดโมงถึงเที่ยงจากนั้นเนี่ยก็จะขับรถมาที่คลินิกทั้งสองสาขาก็จะอยู่ถึง
อืม อืม
สองถึงสาม ทุ่ม
อืม
แล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยก็คือว่าคือผมมีเอ่อ Facebook Fanpage ด้วยครับคือเป็นน่า
ตอนนี้กี่คนแล้วครับ
น่าจะเป็นหมอไทยคนแรกครับที่ทำแฟนเพจตอน หลังจากนี้ก็มีหมอมาทำตามเต็มเลยฮะแต่ว่าตอนนี้ของผมเนี่ยมีแฟนเพจเนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นคน
อืมอืมอืม
ใช่ครับ
follower
follow หนึ่งแสนห้าหมื่นคนใช่ครับแล้วก็เอ่อก็
โอ้โหเหรอครับ
active มากเลยครับซึ่งกลับบ้านไปเนี่ยทุกวันเนี่ยก็ต้องกลับไปตอบคำถามด้วยตัวเองหมดคือเป็นคนที่
อืม
manage เรื่องเอ่อ Facebook Fanpage ทำ Social Media เป็นคนแรกๆครับ
อืม แล้วเป็นปกติเป็นวิทยากรด้วยหรือเปล่าไปพูดเรื่องที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เป็นเอ่อพรีเซนเตอร์ให้กับ Nivea นะครับใช่ก็จะมีงานต่างๆของ
อ๋อครับ
Nivea เนี่ยมาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็น
อืม
speaker ก็คือเป็นอาจารย์ที่สอนเอ่อเทคนิคการสอนฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ให้กับ
อืม
คุณหมอท่านอื่นๆด้วยทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ
อืม อืม
นะครับก็จะมีการเดินทางบ่อยครับ
ทีนี้เอ่อ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พอครับ
วันนี้เห็นนี่นี่เขาเป็นคุณพอใช่ไหมเจ้าของร้าน
พี่พอเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเชฟเองเลยครับวันนี้
อ๋อโอ้
ให้เกียรติมาทำให้เองเลย
อย่างคุณหมอต้องเนี่ย ช่วงหลังจะสังเกตเห็นเยอะมากเลยว่าสถาบันเสริมความงามเนี่ยมันเยอะมันเยอะจริงๆวิธีการเรียกว่า differentiate ของของคุณหมอต้องเนี่ย มันเรามีวิธีการเรียกว่า พี อาร์ ยังไงให้ให้ให้หนึ่งคนรู้จักสองว่าของของเราเนี่ยเป็นของดีมีวิธีการยังไงบ้างครับ
คือธุรกิจสถานเสริมความงามตอนนี้มันไม่ง่ายแล้วครับ
อืม
มันไม่ได้แบบสบายๆเหมือนเมื่อสิบปีก่อนหรือสิบปีก่อนเนี่ยใครเปิดเนี่ยก็รวยนะครับเพราะว่า
อืม อืมอืม
คนเปิดเนี่ยมันยังไม่เยอะมากเป็น
อืม
Blue Ocean เนี่ยตอนนี้มันมัน
มันเริ่มค่าฟันเป็นเวฟแล้วอืม
มันเออมันเยอะมากแล้วมันก็มีการมัน competitive มากแล้วก็
อืม
มีการแข่งขันเรื่องราคาค่อนข้างมากครับแต่ว่าเราเนี่ยก็จะยืนอยู่ข้างบนก็คือเราจะไม่ลงไปเล่นเรื่องราคามากครับแต่ว่าเราจะเล่นในเรื่องของความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเรานะครับในด้านของคนไข้มาเนี่ยเราใช้ของที่ดีที่สุด
อืม อืม อืม
นะครับแล้วเราก็มีเทคนิคที่ดีนะครับแล้วก็ของเนี่ยเราใช้ดีทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
outcome เนี่ยมันจะออกมาดีแล้วคนไข้ก็จะบอกปากต่อปากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนไข้เยอะครับที่จะชวนคนไข้มากันเป็นกลุ่มๆแล้วก็มาด้วยกันฉีดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม คลินิกชื่อดรโทนี่
ใช่ครับ
จุดเด่นคืออะไร
จุดเด่นเนี่ยของเราจะเป็นเรื่องของโบท็อกซ์แล้วก็ฟิลเลอร์
ครับ
ครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนนำเทรนด์นวัตกรรมเรื่องการฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์มาตลอดเพราะว่า
อืม
ผมเนี่ยจะมีโอกาสได้ไปอัปเดตนะครับเทคนิคใหม่ๆทุกปีนะครับ
อืม อืม
ก็จะมีอาจารย์ที่เป็น key ก็คือเป็น plastic surgeon อันดับโลกก็คือดรมอริโซเดอร์ไมโอ
อืม
เป็น plastic surgeon ชาวบราซิลฮะคนนี้เนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคใหม่ๆออกมาทุกปีฮะซึ่งผมเนี่ยจะเป็นหมอคนแรกๆที่ได้ไปเรียนเทคนิคนี้แล้วก็อัปเดตนะฮะอย่าง
อืม
เทคนิคล่าสุดที่เรียนเนี่ยก็คือเทคนิคการฉีดยกหน้าแปดจุดนะครับเป็นการฉีดลงไปในบริเวณที่ไขมันบนใบหน้าเนี่ยมันพร่องคนหลายๆคนเนี่ยคิดว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันจะช่วยเฉพาะฉีดร่องแก้มให้เต็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยมันทำได้มากกว่านั้นก็คือมันสามารถฉีดเพื่อกระชับใบหน้าได้ด้วยไม่ได้
อย่างผมเป็นคนไม่มีความรู้อะไรเรื่องนี้เลย
อ๋ออาหารมาแล้วครับคุณยอดครับ
อ๋อโอเคได้ครับ วันนี้ ซุปครับ โอเคครับ สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนไม่มีความรู้เลยเรื่องนี้เลยและอย่างผู้ชมทางบ้าน อาจจะบางคนอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรต่างๆการฉีดโบท็อกซ์หรือฟิลเลอร์มันคืออะไรยังไงครับแล้วแปดจุดมันแปดจุดยังไงคุณหมอ
โบท็อกเนี่ยเป็นโปรตีนสกัดจากแบคทีเรียทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวชั่วคราวทำให้ริ้วรอยที่เกิดจากการขยับของกล้ามเนื้อคือริ้วรอยตีนกาหน้าผากหว่างคิ้วเนี่ยจางลงแล้วก็มันสามารถฉีดยกหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารเติมเต็มนะครับนอกจากเอามาฉีดเสริมจมูกเสริมคางโดยไม่ต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็เอามาฉีด
อืม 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 อืม
เพื่อยกหน้าได้นะครับฉีดลดร่องแก้มลึกร่องน้ำตาลึกอย่างคนเอเชียเนี่ยจะเป็นร่องน้ำตาลึกค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
นะครับพอฉีดปุ๊บเนี่ยจะสดใสขึ้นเลยโดยที่คนจะไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาครับ
อ่า
แหม
สุก
ขอบคุณครับ
มันมีคนที่ทำอะไรอย่างนี้เยอะมาก แล้วก็ผมว่าหลายๆหลายๆคนที่เขาไม่ได้มีเจตนาในการทำธุรกิจให้มันเป็นธุรกิจที่ดีเนี่ยมันทำให้ชื่อเสียงของวงการนี้มันเสื่อมเสีย เรามีวิธีการเรียกว่าบอกลูกค้าหรือว่าบอกคนทั่วๆไปยังไงบ้างว่าความแตกต่างระหว่างของดีกับของไม่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงอืม
เวลาฉีดพวกเนี้ยต้องเลือกทีนี้เนี่ยเวลาเลือกเนี่ยมีสองอย่างครับที่จะต้องเอ่อพิจารณาอันแรกเนี่ยคือผลิตภัณฑ์ที่ใช้อะครับเนาะจะต้องเป็นโบท็อกซ์ของแท้เพราะว่าตอนเนี้ยจะมีพวกโบท็อกซ์จีนโบท็อกซ์เกาหลีที่ทำเลียนแบบเยอะมากครับ
ครับ อืม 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 อืม
ซึ่งฉีดแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันจะไม่เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นปากเบี้ยวหนังตาตกแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของ เอ่อประสบการณ์แล้วก็เทคนิคของแพทย์ครับเพราะว่าฉีดพวกนี้มันต้องอาศัยประสบการณ์ชั่วโมงบินในการฉีดเยอะๆนะครับมันถึงจะออกมาได้สวยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ที่ฉีดเนี่ยจะต้อง
อืม อืม อืม
well train แล้วก็จะต้องเอ่อมีประสบการณ์ในการฉีดเยอะแล้วต้อง
อืม อืม
รู้กายวิภาคศาสตร์ของใบหน้าเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเวลาฉีดยาพวกนี้เข้าไปในหน้าเนี่ยนะครับเป็นการฉีดเข้าไปเนี่ยเล่นกับกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็บนหน้าเนี่ยเส้นเลือดเส้นประสาทเนี่ยมันมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยฉีดเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังไม่ได้ฉีดง่ายๆครับ
อืม อืม
Appetizer calamari yes
โอ้ โหดูดีมากเลยครับ
yes tartar sauce and tomato sauce.
ขอบคุณ ครับ
ขอบคุณนะครับ
งั้นผมทานแล้วนะครับ
เอาเลยครับ จะบอกอย่างอย่างช่วงหลังๆเนี่ยผมเห็นพวกรายการทีวีที่เขาเชิญเรียกเรียกแขกรับเชิญมาที่ เรียกว่าไปไปฉีดบ้างไปทำนู่นทำนี่บ้างแล้วหน้าพัง
อืม
ถึงขั้นบางบางบางคนถึงขั้นเสียชีวิตคือ
อืม
ไอ้ไอ้พวกแบบเนี้ยคุณหมอมีเรียกว่ามีความ ส่วนร่วมในการ ให้ความความความรู้กับทางทาง คนทั่วๆไปยังไงบ้างไหมเพราะเราเป็นวิทยากรด้วยถูกไหม
ส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยใช่ส่วนใหญ่พวกนั้นเนี่ยจะไปฉีดกับหมอกระเป๋าหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นหมอ
เออเออเออ อืม
อาจจะเป็นพยาบาลที่ทำงานในคลินิกนานๆแล้วเห็นหมอฉีดปุ๊บอืมอร่อยครับ
อืมอร่อยมากเลย ครับอร่อยมาก
เห็นหมอฉีดแล้วเนี่ยก็ คิดว่าเออตัวเองฉีดได้แล้วก็ไปฉีดอาจจะไปฉีดตามในคอนโด
อืม
ฉีดตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอาจออกมาแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหาได้มากครับซึ่งเรื่องพวกนี้ก็ต้องเอ่อบอกคนไข้ให้เข้าใจอะครับต้องบอกสังคมว่าฉีดพวกนี้มันฉีดได้แต่ว่าจะต้องฉีดอย่างปลอดภัย
อืม ลูกค้าของคุณหมอส่วนใหญ่นี่เป็นกลุ่มไหน
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงครับจะเป็นวัยทำงานอายุเอ่อสี่สิบปีขึ้นไปนะครับที่เอ่อเรื่องบุคลิกภาพเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการทำงาน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะเริ่มมีอายุเอ่อสามสิบขึ้นไปมามากขึ้นครับมาในเรื่องของการปรับรูปหน้าครับก็คือเอ่อฉีดจมูกฉีดคางนะครับแล้วก็ทำหน้าหน้าเรียวทำ V shape
เพราะว่า แต่ช่วงหลังผู้ชายก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะขึ้นถูกไหมครับคุณหมอ
ผู้ชายใช่ครับผู้ชายเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีเอ่อผู้ชายเนี่ยมาดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
ความจริงเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งเลยครับซึ่งถ้าเอ่อเราได้ลูกค้ากลุ่มนี้มาเนี่ยก็จะ
ขอบคุณนะครับ
happy มากเพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะมีเอ่อ loyalty ต่อแบรนด์มากกว่าแล้วก็ถ้าเกิดฉีดแล้วเขาโอเคเนี่ยเขาก็จะไม่ไปทำที่อื่น
คือขี้เกียจไปหาที่ใหม่
ใช่ถ้าเขาทำโอเคเขาก็โอเคเขาชอบเขาก็จะ
อืม
stay อยู่ที่นี่
อืม
ครับ
แล้วอย่างดาราก็เยอะ
ดาราก็มีมาเรื่อยๆครับก็คือจะมีทั้งดาราเซเลบริตี้
อืม
ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับมาซึ่งก็มีทางที่อยากเปิดเผยตัวแล้วก็ไม่อยากบอกว่ามาทำก็มีเหมือนกันครับซึ่งก็เป็นเอ่อเรื่องของคนไข้
ครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์ <laughs> เรื่องของ
ขออนุญาตครับ
เทรนด์
is a crab meat salad ครับ
อืมขอบคุณ ครับ
with uh, Japanese dressing with no calorie ครับ อันนี้เราไม่มีไข่
ทานแล้วไม่อ้วนใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ คุณหมอครับ
วิธีการ แบ่งเวลา คือทุกคนก็จะบอกหมดเลยว่าคนเราเนี่ยมันมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน
ครับ
คุณหมอ ทำงานแบบนี้มันมันก่อนอื่นเริ่มถามก่อนเครียดไหม
ไม่เครียดนะครับเพราะว่าทำแล้วชอบสนุกแล้วก็ตอนนี้มัน
อืม
challenge ครับเพราะว่าธุธุรกิจเนี่ยมันโตตลอดเลยเพราะว่าเพิ่งเปิดมาสองปีเนี่ยถ้าเทียบปีห้าห้ากับห้าหกเนี่ยผม
อืม
growth เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับแล้วก็ปีนี้ถึงว่าจะมีการเมืองอะไรเข้ามาเนี่ยก็ก็ผม predict เอาไว้ว่าจะต้องโตอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ลูกค้าตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
หมายถึง
ฐานฐานลูกค้าที่ที่ที่อยู่ในเรียกว่า database ของเราแล้วกัน
อืมก็น่าจะเป็นพันตอนนี้ครับ
แล้วปีปีปีนี้มอง growth เป็นไงบ้างฮะ
ก็คิดว่า growth เนี่ยในเรื่องของยอดขายเนี่ยน่าจะ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับเพราะตอนนี้เรื่องของ นอกจากว่าเรื่องฉีดพวกโบท็อกฟิลเลอร์หรือว่ารักษาสิวเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่มีกันทั่วๆไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็จะมีคุณหมอมาช่วยครับจะเป็นคุณหมอเวชศาสตร์ชะลอวัยครับมาดูในเรื่องของสุขภาพองค์รวม
อืม อืม คือ an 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 anti aging
anti aging ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเองก็ดูแลตัวเองอยู่เหมือนกันเจาะเลือดดูว่ามีแพ้อาหารอะไรนะครับแล้วก็มีโลหะหนักในเลือดไหมการทำงานของตับของไตเป็นยังไงนะครับแล้วก็กินวิตามินเสริมนะครับแล้วก็ทำ
อืม
chelation นะครับแล้วก็มีเรื่องของสเต็มเซลล์ที่จะใช้ได้ในคนไข้บางคนก็จะมีประโยชน์มากแล้วตอนนี้ก็จะมีหมอศัลยกรรมตกแต่งมาด้วยครับจะเป็นหมอที่ผ่าจมูกสวยมากเลยครับก็จะมาร่วมอยู่ในทีมด้วยตอนนี้
อืม อืม
คือตอนนี้ก็เรียกว่าครบวงจรมีทั้งผ่าตัดด้วยแล้วก็ เนี่ยเรื่องอื่นๆเข้ามา
คุณหมอมี hobby อะไรบ้างฮะ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าว่างก็ไปเล่นฟิตเนสอะครับ
อืม
ใช่
แต่ไม่ได้ไม่ได้ชอบเป็นคนชอบสะสมอะไร
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สะสมอะไรฮะ
สะสม ลูกค้า
สะสมลูกค้าก่อน
มองคุณหมอมองว่าเทรนด์ ที่ผ่านมา การเจริญเติบโตของของพูดถึงของตลาดก่อน มันมันมันโตขึ้นยังไงแล้วก็ในอนาคตคุณหมอมองมองว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ตลาดเรื่องความงามเนี่ยโตขึ้นตลอดเลยครับ อย่างเมื่อประมาณ สาม ปีก่อนเนี่ยผมว่า
ขอบคุณนะครับ
ภาพรวมตลาดเนี่ย ยอดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ สองหมื่น ล้านบาท แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
ที่ปีปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาพิจิตกันไว้ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับ ซึ่งซึ่งเทรนด์ตอนนี้มันจะ shift นะครับจากสมัยก่อนเนี่ยที่จะผ่าตัดกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้มันจะ shift เป็น minimal invasive ก็คือเป็นแบบไม่ผ่าแต่จะฉีดแทน
อืม
นะครับจะเป็นพวกฉีดเยอะขึ้นนะครับ ก็จะ shift มาทางด้านฉีดมากกว่า เพราะว่า downtime มันน้อย
มอง มอง ดรโทนี่เป็นยังไงมองอีกห้าปีดรโทนี่จะเป็นยังไงคลินิกของเราเนี่ย
ก็ต้องเป็นผู้นำของตลาด
อืม
เวลาที่มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้นำในการนำเข้ามานะครับ
อืม
เราต้องเป็นผู้นำให้หมอคนอื่นเนี่ยทำตามเรา เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
คือมองถึงขั้นขนาดขยายสาขาเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์อะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
ก็ความจริงอยากทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ปรึกษาพี่นะครับที่เขาเอ่ออยู่ในวงการหลักทรัพย์เนี่ยครับเขาบอกว่าใจเย็นๆ
อืม
แต่ว่าเขาก็จะช่วยดูให้
อ๋อโอเค
เพราะว่าการเข้าตลาดเนี่ยมันก็ทำได้หลายวิธี
อืม
ครับ
แล้วมองว่าจุดจุด คือจุดจุดเด่นของเรา คุณหมอต้องก็ยังยังยืนยันอยู่ว่าขอบคุณนะฮะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีและวิธีการถูกไหม
ใช่ครับ
อะไรคือ challenge หลักของเรา
ก็คือเอ่อเป็นหมอด้านความงามเนี่ยนะครับมันเหมือนกับคอมพิวเตอร์อะครับ
อืม
มันจะเปลี่ยนรุ่นทุกปีเลยนะครับซึ่งเอ่อเทคโนโลยีเนี่ยอัปเดตเนี่ยมันก็มีมาตลอดฮะซึ่งเราเนี่ยก็จะเป็นเอ่อคนที่นำตลอด
อืม
อย่างตอนเนี้ยนะครับ ตอนหลังสงกรานต์เนี่ยเราจะมีเครื่องใหม่
เอ่อ next menu is เอ่อปลาแชมเปญครับ
ก็คือตอนนี้เนี่ยหลังเมษาเนี่ยกำลังจะลงเครื่องใหม่ครับ
อืม
ก็จะเป็นเครื่อง Sigma Lift HIFU Ultherapy
อืม
ตัวนี้เนี่ยถ้าเคยได้ยิน Thermage Ulthera มันจะเป็นเครื่องยกกระชับหน้าครับแต่หลายคนเนี่ยจะขยาดเพราะว่ามันจะเจ็บมาก
อืม
อย่างผมทำเองเนี่ยถ้าผมจะทำสมัยก่อนผมก็ทำนะฮะผมต้องทำปีละครั้งอยู่แล้วกับตัวเองก็คือว่า
อืม
ก่อนจะทำเนี่ยต้องทำใจครับ เพราะว่ามันจะเจ็บ
อืม
จริงๆ เหมือนธูปจี้อะครับ
ขออนุญาต
อันนี้ House Special ครับอ่า สเต็กโอพัว
อืม
ฮะ
ดูดีมาก
ดูดี
มองธุรกิจของเรา เอ อี ซี มีผลกระทบไหม
อี ซี นี่ผมว่าเป็นโอกาสนะครับทำให้เอ่อมีคนเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็ความจริงเนี่ยเมืองไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในอาเซียนนะครับในเรื่องของการทำเรื่องศัลยกรรมความงาม
อืม อืม
ว่าจะมีเพื่อนที่เป็นขนาดเป็นหมอเนี่ยอยู่ที่เวียดนามเนี่ยยังรู้จักกันเนี่ยเขายังจะมาผ่าจมูกที่เมืองไทยเลยหรือว่าคนฟิลิปปินส์คนสิงคโปร์เนี่ยก็บินมาทำกับผมเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเปิดเนี่ยมันก็เป็นโอกาสทำให้ตลาดมันกว้างขึ้นแล้วก็การแข่งขันเนี่ยมันก็เสรีขึ้นผมว่าน่าจะเป็นข้อดีมากกว่าแล้วก็ความจริงเนี่ยหมอต่างประเทศเนี่ยมาทำงานเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของเวลาที่จะสอบใบประกอบเนี่ยก็ต้องสอบเป็นภาษาไทยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีกำแพงมากกว่าที่จะเข้ามา
อืม คือน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรียกว่า
น่าจะเป็นโอกาสมากกว่า
โอกาสสำหรับหมอไทยถูกไหม
ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีครับถ้าคือมันมันมีทั้งโอกาสแล้วก็
อืมอืม
ข้อเสียเปรียบซึ่งความจริงมันขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามองอะครับแต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นโอกาสสำหรับผม
เราไป โรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลรัฐอะไรต่างๆถ้าเป็นโรงพยาบาลพูดถึงโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย จะเห็นเลยว่า คนเข้ามา รักษาที่เมืองไทยกันเยอะยิ่งถ้าเป็นชาวเรียกว่า อย่างอย่างคนทางดูไบหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาบินเข้ามารักษาเมืองไทยเมืองไทยเองก็มีชื่อเสียงเรื่องของ การ ศัลยกรรมการเสริมความงาม ทำไม อันนี้มันมันมัน มันเป็นจุดที่ คนไทยสามารถสร้างชื่อไประดับโลกได้ไหมว่าหมอคนไทยเก่งหมอไทยนู่นนี่นั่นเพราะก่อนหน้านี้สาเหตุที่ผมถามคุณหมอคืออย่างนี้ ก่อนหน้านี้เคยเห็นว่า สวยสไตล์เกาหลีเอครีมอะไรก็เกาหลีครีมอะไรก็ญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้ว ผมว่ามันสมองของคนไทยมันเก่งมากนะ
ความจริงหมอไทยเนี่ย
ทำไมเราไม่เอาตรงนั้นเป็นจุดขาย
หมอไทยเนี่ยเป็นคนละเอียดนะครับ
อืม
หมอฝรั่งเนี่ยความจริงเนี่ยงานเขาอาจจะไม่ได้ละเอียดหรือว่าให้ detail ดีเหมือนหมอไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า
อืม
หมอไทยเนี่ย
เดี๋ยวผมขออนุญาตหันให้
ฉีดอะไรพวกเนี้ยจะฉีดออกมาสวยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของหมอไทยด้วยครับคือหมอเกาหลีก็เก่งครับ
ผมก็ยังยืนยันนะหลัง
ความจริงอืมเกาหลีเก่งอืม
เคยเจอ เคยเจอแขกรับเชิญหลายๆท่านเนี่ยผมบอกว่าจริงๆแล้วคนไทยเป็นคนเก่งนะ
อืม
เป็นคนเก่งแต่ว่าเราขาดความเชื่อมั่นหลายๆอย่าง แล้วก็เอ่อเหมือน คือเรา marketing บางทีเรา marketing ยังไม่เก่ง
ใช่อย่างเกาหลีเนี่ยความจริงหมอไทยกับเกาหลีเนี่ยไทยก็ผมว่าในเอเชียเนี่ยก็เป็นรองก็เป็นรองแค่เกาหลีอะครับแต่เพียงแต่เกาหลีเนี่ยเขารู้จัก
เออเออ
marketing ตัวเองเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเนี่ยเขาก็พยายามพูดอะเพราะฉะนั้นเขา
อืมอืม อืม
present เก่งเนี่ยเขาก็ทำให้ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับคุณหมอ เออ
ก็เลยเห็นหมอเกาหลีเนี่ยไประดับโลกกันเยอะ เพราะว่าถึงแม้เขาพูดแบบภาษาสำเนียงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามพูดอย่างเงี้ยครับเขา presentable
อืม
ครับเพราะ
คนไทยขี้อายด้วย
คนไทยขี้อายซึ่งความจริงเนี่ย หมอไทยเก่งๆเยอะครับแล้วก็ความจริงตอนนี้หมอไทยก็เป็น
อืม
speaker ระดับโลกเพิ่มขึ้นเยอะ
จุดเด่นของของของ ของหมอไทยคืออะไร ความละเอียดแล้วมีอะไรอีก
หมอไทยเนี่ยคือพูดถึงเรื่องบริการก็ดี คือเราจะเวลาเราจะพูดกับคนไข้เนี่ย in detail เนี่ยเราจะให้รายละเอียดคนไข้ได้ดีครับแล้ว Service Mind เรามีเรื่องของ
ครับ
Service Mind ด้วย
อืมเข้ามาถึงช่วงท้ายๆของรายการแล้วผมอยากจะถามในฐานะที่เป็น เรียกว่าเป็น professional แล้วกัน มีข้อแนะนำ กับผมและ ผู้ชมทางบ้านยังไงบ้างว่าการเสริมความงาม ด้วยความพอดีเป็นเรื่องดีกับมันจะมีบางคนที่เรียกว่าเป็นเสพติด obsessive
ใช่ ครับ
มันจะมีเส้นบางๆคุณหมอมีข้อแนะนำยังไงบ้าง
ใช่ ใช่คนไข้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภท
อืม
คือถ้าเกิดว่าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยจะแบบ พอแนะนำไม่ทำอะไรแบบไม่เอากลัวแบบไม่อยากฉีดกลัวนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเริ่มแนะนำจนเขากล้าทำปุ๊บเนี่ยพอเริ่มทำปุ๊บเนี่ยพอทำไปปุ๊บเนี่ยเฮ้ย
อืมอืม
ดีสวยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาทำเรื่อยๆทีนี้บางคนเนี่ยมันก็จะเกินพอดีแล้วก็คือมันก็จะมาทำบ่อยเกินบางคนอย่างมาฉีดโบท็อกซ์
อืม อืม
อาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยเราก็ต้องเบรกคนไข้ครับเพราะว่าความจริงเรื่องพวกนี้เกินไปมันก็ไม่ดีหรือถ้าบางคนเนี่ยไม่ทำเลยมันก็ทำให้เราอาจจะดูบุคลิกไม่ดีได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความพอดีกับการทำศัลยกรรมความงามเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นครับ
อืม คือเสริมความงามเพื่อดึงความเชื่อมั่น ออกมาแต่บางคนเนี่ยทำไปจนเรียกว่า ถ้าไม่ทำศัลยกรรมเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นเลย มันมันมันกลับกันมันกลายเป็นจากคุณเป็นโทษไปเลย
อืมความจริงปัจจุบันเนี้ยครับการทำงานต่างๆเนี่ยมันบุคลิกภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราต้องพบเจอผู้คนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้หมอดีๆ
อืม อืม
ที่คอยแนะนำว่าเฮ้ยทำตรงนี้นิดนึงนะตรงนี้หน่อยนะเพื่อปรับบุคลิกภาพของเราอะครับให้ดูดีเนี่ยมันก็ทำให้มีโอกาสในชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
การทำภายใต้การไกด์ของคุณหมอเนี่ยน่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมก็จะบอกเลยว่าถ้าเกิดมันมากไปเนี่ยผมก็จะไม่ทำให้เพราะว่า
อืม คืออาจจะต้องปฏิเสธลูกค้าเลยถูกไหม
ใช่ถ้า ใช่เพราะว่าถ้าทำเยอะไปแล้วไม่สวยผมก็เสียชื่อใช่ไหมครับ
เอออืม
ผมก็ไม่ทำเพราะว่าผมต้องอยู่ใน industry นี้อีกนาน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเสียงก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่ที่ออกไปทุกคนเนี่ยก็เป็น signature ออกไปว่าเออเนี่ยหน้าเนี้ย เป็นหน้าที่ผมทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายครั้งที่แบบเจอเอ่อเซเลบหรือว่าดาราหลายๆคนนะครับบางทีเราไปเห็นเขาในหน้าหนังสือพิมพ์หรือในทีวีอย่างเงี้ยมันก็เป็นความภูมิใจส่วนตัวของผมเหมือนกันว่าอืมคนนี้นะเราเป็นคนให้เขาทำให้เขาออกมาได้สวยแล้วก็ดูดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นความภูมิใจในวิชาชีพ
อืม ยังไงวันนี้รายการ Lunch Break ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเพราะเข้าใจว่าโอ้โหวุ่นสุดๆเลยแล้วให้ให้ให้เกียรติกับทางรายการมานั่งทานพูดคุยกับทานทานอาหารกลางวัน
ครับ ยินดีมากเลยครับคุณยอดครับ
ยังไงขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีของหวานด้วย
ของหวานใช่ไหมฮะ
ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมรายการ Lunch Break วันนี้ผมยอดตันติอนุนนท์ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา คุณหมอต้อง นายแพทย์วรพล สุขีวัฒนา และร้านอาหาร Number nine Grill อีกครั้งนะครับสำหรับรายการ Lunch Break ครั้งต่อไป เราจะไปพูดคุยกับใคร แล้วเขาจะเลือกร้านอาหารอะไร ห้ามพลาดครับ